ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับน้อง CHIQUITA และก็น้องแพรด้วยนะคะสำหรับการร่วมงานกับโปรเจกต์ของ GARNIER Thailand ค่ะ ล่าสุดก็มีคลิปของน้องแพรและก็น้อง CHIQUITA นะคะ เปิดเผยออกมาแล้วค่ะ โดยทาง GARNIER Thailand ก็บอกว่าโปรดระวังความน่ารักเนียนนุ่มเด้งกำลังมา อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อ PHARITA และก็ CHIQUITA มาร่วมโปรเจกต์ผิวโมจิสุด exclusive กับ GARNIER นะคะ แล้วผิวโมจิคืออะไรติดตามพร้อมกันเร็วๆนี้ 2 พฤศจิกายนเวลา 11 โมงเช้าค่ะ เอ๊ะจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะหรือว่าน้องๆจะมาชวนเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันหรือเปล่าให้ได้เสียกระตังกันสักหน่อยเพื่อที่จะได้หน้าแบบว่าใสๆผ่องๆแบบลูกสาว ต้องรอติดตามนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้อง CHIQUITA และก็น้องแพรล่าสุดค่ะก็มีคลิปของน้องๆนะคะ ปรากฏตัวในแคมเปญเปิดเผยออกมาแล้ว และล่าสุดค่ะสำหรับโฆษณา GARNIER นะคะ ยินดีด้วยนะต้องเสียเงินอุดหนุนเลยนะคะแม่ๆน่าจะได้ใสๆแบบน้องๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเบื้องหลังถ่ายนิตยสาร Smart Magazine ของน้องๆเบมอนค่ะ ล่าสุดเด็กๆก็ปรากฏตัวด้วยลุคสุด cute สวยน่ารักกันทุกคนน้องแพรมาด้วยเสื้อลายดาวเป็นจุดๆๆประมาณนั้น แล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมีซิปนะคะ กางเกงยีนเท่มากเต้าชี้ก็มาด้วยเสื้อแจ็คเก็ตขาวประมาณนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้เงินไหลมาเทมา